เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณคิมครับคุณผู้ฟัง คุณคิมเขาเป็นพนักงานบริษัทที่วิ่งรถส่งของทำงานแบบนี้มาครึ่งชีวิตแล้วครับ โดยที่ภูมิลำเนาเดิมของเขาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่เนื่องจากโชคชะตาที่มันพลิกผัน มันก็เลยทำให้คุณคิมที่เป็นเด็กน้อยจากต่างจังหวัด ต้องหนีความจนเข้ามาทำงานในเมืองตั้งแต่อายุสิบกว่าๆ แล้วก็มาเติบโตในเมืองหลวงย่านรัชดา คุณคิมเขาเล่าให้ผมฟังครับว่าตอนนั้นตัวเขาเองก็เริ่มจากการทำงานที่ร้านในสถานบันเทิงเล็กๆ แล้วก็เปลี่ยนงานมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวเขาได้มาทำงานเป็นคนขับรถส่งของ โชคดีครับ ช่วงชีวิตนั้นได้เจ้านายดี ค่าแรงก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้มากนัก คุณคิมก็เลยยึดอาชีพวิ่งรถเนี่ยแหละมาหลายสิบปี จนกระทั่งเมื่อจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้มันเริ่มต้นขึ้น คุณคิมที่เขาทำงานแล้วก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว ครอบครัวก็ไม่มี มันถึงเวลาแล้วครับที่คุณคิมจะต้องย้ายตัวเองออกมาจากห้องเช่ารูหนู มาซื้อบ้านเป็นโครงการเป็นบ้านในฝันของตัวเองสักที โดยในวันที่คุณคิมตัดสินใจซื้อบ้านครับ ด้วยความที่เขาเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการซื้อบ้านอะไรมากนัก เป็นการซื้อบ้านหลังแรกเนาะคุณผู้ฟัง คุณคิมเองก็เลยได้แต่ขับรถตระเวนดูหลายที่ อย่างที่คุณผู้ฟังทราบกันดีครับ ในกรุงเทพพวกบ้านพร้อมที่ดินหรือว่าพวกบ้านโครงการอะไรพวกนี้ ราคามันจะค่อนข้างแพงเนาะ ด้วยราคาที่ดินในกรุงเทพด้วย และถึงแม้ว่าคุณคิมเขาจะทำงานมาครึ่งค่อนชีวิตแล้วครับ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายขนาดนั้น ซึ่งการซื้อบ้านเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะซื้อแบบซื้อสดเลยนะ ไม่ได้ทำไฟแนนซ์อะไรเลย แต่ด้วยความที่บ้านในกรุงเทพแล้วก็เป็นกรุงเทพที่มันอยู่ชานเมืองด้วย ราคามันก็เลยเกินงบไปพอสมควร และบางที่ถึงมันจะไม่เกินงบครับ แต่ถ้าคุณคิมเขาซื้อแล้วก็จะซื้ออะไรไม่ได้อีกเลย อยู่บ้านเปล่าเลยคุณผู้ฟัง ไม่มีเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งนั้น และนี่แหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นแล้วก็ข้อจำกัดด้านการเงินของคุณคิมในตอนนั้น เรื่องราวของบ้านคุณคิมเนี่ยมันคาราคาซังในชีวิตเขาแล้วก็ไม่ได้มีบทสรุปอะไรนะครับ จนกระทั่งมีเพื่อนที่ทำงานที่วิ่งรถด้วยกันเนี่ยแหละ กระซิบข่าวบอกในบ่ายวันหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนไปส่งของด้วยกันเสร็จ แล้วก็แวะทานข้าวด้วยกัน บทสนทนามันเริ่มต้นขึ้นโดยที่เพื่อนคนนี้ที่เป็นคู่ขาบัดดี้ครับ เพื่อนคนนี้เขาชื่อว่าคุณปลา คุณปลาเขาถามคุณคิมว่าได้บ้านหรือยัง เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆในบริษัทที่คุณคิมกับคุณปลาทำงานเขารู้หมดแล้ว ว่าตอนนี้คุณคิมมีแผนจะซื้อบ้านใหม่ และเมื่อคุณปลาเขาถามคุณคิมเข้าจุดแบบนั้นครับ คุณคิมก็เลยเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนกำลังทำอยู่ให้เพื่อนฟัง คือบอกเพื่อนไปหมดเลยว่าตัวเองกำลังหาบ้านอยู่จริงๆ แต่ว่าราคาบ้านมันค่อนข้างที่จะสูงเกินงบไปหน่อย พอคุณปลาเขาฟังเรื่องที่คุณคิมเล่า ตัวเขาก็เลยตอบคุณคิมกลับมา คุณปลาเขาบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนเขาขับรถผ่านถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็เห็นที่ริมทางมีโครงการหมู่บ้านโครงการหนึ่ง เป็นโครงการใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านในโครงการนี้ถูกขายออกไปหมดหรือยัง เพราะว่าจากการโฆษณาของป้ายที่หน้าหมู่บ้าน ทั้งข้อเสนอ ทั้งโปรโมชั่นมันก็ดูน่าสนใจดี คุณปลาเขาก็เลยแนะนำให้คุณคิมลองไปติดต่อดู เผื่อว่าราคาบ้านของโครงการที่ว่านี้มันจะอยู่ในงบที่คุณคิมตั้งเอาไว้ ซึ่งก็แน่นอนครับ เมื่อคุณคิมเขารู้แบบนั้น ตัวเขาก็ไปตามที่คุณปาเขาแนะนำในเย็นวันนั้นเลย ไปดูบ้านในโครงการ และหลังจากดูมันก็เหมือนกับว่าสวรรค์เปิดทางคุณผู้ฟัง เพราะว่าในที่สุดคุณคิมก็ได้บ้านหลังหนึ่งในโครงการแห่งนั้นจริงๆ และบ้านที่ว่านี้ก็คือเหลือเป็นหลังท้ายๆด้วยนะครับ คือเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเคยมีคนจะซื้อแล้วล่ะ แต่ด้วยความที่เขาทำไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ก็ไม่ผ่านบ้าง แล้วก็มีที่มาจองเอาไว้ แล้วก็ไม่เอาก็มีเหมือนกัน คุณคิมเขาบอกว่าบ้านหลังที่เขาซื้อตรงหน้าบ้านมันเป็นทางสามแยก คือมันมีถนนแล้วก็พุ่งตรงมาหาบ้านเขาพอดีเลย แต่ด้วยราคาของตัวบ้านรวมถึงดอกเบี้ยแล้วก็ตารางการผ่อน ถ้าคุณคิมไม่เลือกบ้านหลังนี้มันก็ไม่มีหลังไหนแล้วครับ เพราะว่าในโครงการมันก็แทบจะไม่มีบ้านที่เป็นยูนิตเหลืออยู่แล้ว ไปที่อื่นก็เกินงบอีก ถ้าเอาให้อยู่ในงบจริงๆก็ต้องอยู่ไกลที่ทำงานอีก และที่บ้านหลังนี้มันว่าง คุณคิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นเพราะว่าคนเขาถือกันหรือเปล่า ถือที่ถนนสามแพร่งมันอยู่หน้าบ้านพอดี บ้านหลังนี้มันถึงเหลือรอดมาถึงคุณคิมได้ บ้านหลังใหม่นี้มันเป็นบ้านสองชั้นที่อยู่เกือบจะในสุดของแถวแรกของโครงการ บ้านมันมีถนนที่เชื่อมกับซอยอื่นๆนะครับ ตัดผ่านทางด้านหลังบ้านไป แล้วก็มาบรรจบกันที่ทางสามแพร่งหรือว่าสามแยกนั่นแหละ และด้วยความที่มันเป็นบ้านใหม่คุณผู้ฟัง ทุกอย่างมันก็เลยดูใหม่หมด บ้านสวยน่าอยู่มาก ภายในบ้านมันก็มีของที่ตกแต่งแล้วก็บิวอินมาเล็กน้อยที่โครงการเขาแถมมาให้อะนะครับ คุณคิมครับ เมื่อวางแผนการย้ายของเข้าเสร็จสรรพ เขาก็จ้างทีมงานขนของของบริษัทรับขนของเนี่ยแหละ ย้ายของจากห้องเช่าเข้ามายังบ้านใหม่ทันที รอบเดียวจบแล้วก็วันหนึ่งเต็มๆ ช่วงเย็นของวันนั้นมันเป็นช่วงเย็นที่ท้องฟ้ามันจะออกสีแดงออกสีส้มๆ แบบที่คนโบราณเขาเรียกกันว่าเป็นช่วงแดดผีตากผ้าอ้อม หลังจากที่ทีมงานเขาย้ายของจนเสร็จแล้วก็กลับออกจากบ้านคุณคิมไปแล้ว ในขณะที่คุณคิมกำลังยืนอยู่ในบ้านคนเดียว เสียงสายเรียกเข้าจากมือถือของคุณคิมมันก็ดังขึ้น คุณคิมยกหูรับแล้วก็สนทนากับคุณปลาเพื่อนสนิท จนกระทั่งคุณปลาเขาถามว่าคิมอยู่คนเดียวหรือเปล่า คุณคิมตอบกลับไปว่าคนเดียว แต่พอสิ้นเสียงคำตอบของคุณคิม มันดันมีเสียงดังแทรกขึ้นมา สองคน ในตอนที่คุณคิมได้ยินตัวเขาก็ขนลุกวูบเลย เสียงที่ได้ยินมันฟังดูใกล้มากคุณผู้ฟัง เสียงมันเหมือนวิทยุที่มีคลื่นไม่ค่อยชัด มันจะมีความซ่าๆ มีความมีนอยส์ของเสียง คุณปลาเองที่กำลังพูดสายอยู่เขาก็ได้ยินเหมือนกัน ทั้งสองคนต่างได้ยินตรงกันว่าเสียงเมื่อกี้ที่บอกว่าสองคนเนี่ยมันเป็นเสียงของผู้ชาย คุณปาเองที่อยู่ปลายสายและตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร เขาก็เลยถามคุณคิมกลับมาว่าช่างยังไม่กลับอีกหรอ ช่างที่มาช่วยยกของน่ะ แต่คุณคิมเขาก็ตอบปัดไปนะครับว่ามันไม่มีเสียงอะไร เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอยู่คนเดียว ทั้งๆที่ในใจจริงๆแล้วคุณคิมเขารู้อยู่เต็มอกว่าเมื่อกี้เขาได้ยินเสียงคนพูดแทรกจริงๆ แต่เนื่องจากคุณคิมเขาอยู่บ้านคนเดียวคุณผู้ฟัง ตัวเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงสัญญาณแทรกทั่วไปเนี่ยแหละ เขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยผ่านไป ในช่วงดึกของคืนวันเดียวกัน จากเสียงวิ่งเล่นของเด็กๆในหมู่บ้านที่เล่นกันเสียงดังตั้งแต่ช่วงเย็น เสียงต่างๆที่เคยดังมันก็ค่อยๆเงียบลงไปเพราะว่ามันมืดแล้ว ไฟทางที่ดับมาตลอดวัน ไฟมันก็ติดขึ้นโดยอัตโนมัติ บรรยากาศของส่วนกลางของหมู่บ้านสร้างใหม่มันดูสวยงามจริงๆครับคุณผู้ฟัง จนกระทั่งคุณคิมเนี่ยเขาก็เห่อบ้านใหม่เนาะ พอเห็นบรรยากาศส่วนกลางมันสวยแบบนั้น ตัวเขาก็เลยออกไปเดินเล่นนอกบ้าน แล้วก็เห็นว่าบ้านหลายหลังที่เรียงรายกันอยู่ต่างเปิดไฟสว่างไสวกันทั้งซอย นี่แหละครับ มันคือภาพหมู่บ้านในฝันที่คุณคิมต้องการเลย คุณคิมยืนดูบ้านตัวเองอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปในบ้าน เดินขึ้นไปบ้านชั้นสอง เตรียมอาบน้ำ และในขณะที่คุณคิมกำลังอาบน้ำอยู่นั่นแหละ เรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีก เพราะว่าคุณคิมได้ยินเสียงแก้วแตก มันเป็นเสียงแก้วที่ตกลงมาแตกเสียงดัง เสียงมันดังมาจากบ้านชั้นล่าง ซึ่งคุณคิมในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเดินลงไปดูที่บ้านชั้นล่างตามเสียงที่ตัวเขาเองได้ยิน และมันก็ปรากฏว่ามันมีแก้วตกลงมาแตกจริงๆ แต่ที่น่าแปลกก็คือแก้วใบนั้นมันถูกวางอยู่เกือบจะกลางโต๊ะ และที่รอบๆตรงจุดที่แก้วแตกมันดันมีเหมือนกับว่ามันเป็นขี้เถ้าคุณผู้ฟัง มันเป็นเขม่าอะไรดำๆก็ไม่รู้อยู่แถวๆจุดแก้วที่แตก คุณคิมเองพอเห็นแบบนั้นตัวเขาก็เลยเริ่มแปลกใจ มองหาคนอื่นมันก็ไม่มีใครหรอก เพราะว่าเขาอยู่บ้านคนเดียว และจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ถึงคุณคิมเองจะเป็นคนที่ไม่เคยเจอผี แล้วก็ไม่กลัวผีด้วย พอเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ตอนอยู่คนเดียวก็ชักเริ่มหวั่นไหว มันหลอนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าไอ้เขม่าที่พื้นที่ว่าเนี่ย มันมีรูปร่างคล้ายๆกับรอยเท้าคน มันก็เหมือนกับว่าเท้าของคนคนนี้เขาไปเดินลุยในนาหรือว่าไปเดินลุยในจุดที่เขาเผาฟางกันจนเท้ามันเปื้อนเขม่าแล้วก็เดินเข้ามายืนในบ้านจนเป็นรูปรอยเท้านั่นแหละ และถึงคุณคิมจะเห็นแบบนั้นครับตัวเขาจริงๆก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะขึ้นไปอาบน้ำต่อก่อนที่จะเดินมานั่งอยู่หน้าคอมและก็เล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเขา ซึ่งหลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปแต่นานแค่ไหนไม่รู้นะคุณผู้ฟังอยู่ในคืนเดียวกันนั้นนั่นแหละ พอคุณคิมเขาเหลือบมองดูนาฬิกาอีกทีนึงนาฬิกามันก็ฟ้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือเที่ยงคืนกว่าแล้ว พอคุณคิมมองนาฬิกาปุ๊บเสียงของหมาในหมู่บ้านมันก็เริ่มหอนขึ้นมาแล้วก็หอนส่งต่อกันคือเหมือนกับว่าบ้านหลังไหนเขามีหมาเขาเลี้ยงสุนัขหมาบ้านหลังนึงหอนหลังใกล้ๆกันมันก็จะหอนรับส่งกัน เสียงหมาหอนมันดังมาจากบ้านแล้วบ้านเล่าจนใกล้เข้ามายังบ้านคุณคิมคุณคิมที่ได้ยินเสียงหมาหอนแบบนั้นจากที่เล่นเกมอยู่ยังไม่ทันจะได้รำคาญเสียงหมาเลยความรู้สึกอื่นมันก็เข้ามาแทรกแทนเพราะว่านอกจากเสียงหมาหอนคุณคิมก็เริ่มได้ยินเสียงเดิน ในตอนแรกตัวเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงจากในเกมที่ตัวเขากำลังเล่นอยู่หรือเปล่า แต่เมื่อคุณคิมเขาเบาลำโพงไอเสียงเดินที่ได้ยินมันก็ยังคงดังอยู่เพราะว่าเสียงที่คุณคิมได้ยินมันไม่ได้ออกมาจากลำโพงที่เขาเล่นเกม เสียงคนเดินที่ว่านี้มันดังมาจากบริเวณหน้าห้อง หน้าห้องตรงทางเดินห้องนอนคุณคิม พอตัวเขาได้ยินแบบนั้นครับเขาก็ตกใจใหญ่รีบวิ่งออกไปแง้มประตูดู แต่มันก็ไม่มีใครหรอกคุณผู้ฟังมีแต่ทางเดินโล่งๆและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดคุณคิมเขาก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียว จากเหตุการณ์ที่คุณคิมเขาเจอครับทั้งเรื่องไอ้เขม่าดำๆที่พื้นชั้นล่างกับไอ้เรื่องเสียงคนเดินไปเดินมาที่หน้าห้องนอนคือเหมือนกับว่ามันเริ่มจะหนักข้อขึ้นแล้วทั้งๆที่บ้านหลังนี้เขาเพิ่งจะอยู่วันแรกเองนะคุณผู้ฟัง และหลังจากที่คุณคิมเขาเปิดประตูห้องออกไปดูนอกจากมันจะไม่มีคนนะที่พื้นเนี่ยมันยังมีรอยเท้าแบบเดิมเลยเหมือนกับที่ชั้นหนึ่งมันเป็นรอยเขม่าดำๆแต่คราวนี้มันเยอะกว่าเดิมเขม่าดำๆเหมือนคนย่ำอะไรมาแล้วก็เดินไปเดินมาเป็นรอยเท้าอยู่เต็มหน้าห้องของคุณคิม ซึ่งพอตัวคุณคิมเขาเห็นแบบนั้นตัวเขาก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว คุณคิมจึงรีบปิดประตูด้วยความกลัวแล้วก็รีบวิ่งกลับมาที่เตียงพยายามข่มตาให้หลับ คือพยายามจะให้มันพ้นๆคืนนี้ไปให้ได้ ซึ่งในตอนที่คุณคิมกลับมาที่เตียงเขาก็เห็นว่าที่กระจกหน้าต่างห้องนอนมันมีเหมือนกับว่ามันมีลมพัดเข้ามาในห้องทำให้ผ้าม่านที่หน้าต่างมันปลิวอยู่คุณคิมก็เลยตั้งใจจะรีบลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง แต่ในจังหวะที่ตัวเขากำลังปิดหน้าต่างลงสายตาของคุณคิมดันมองลงไปข้างล่างที่สวนหย่อมหน้าบ้านตัวเองในสวนเนี่ยมันไม่ได้สว่างมากนะครับตอนนั้นมันมีเพียงแค่แสงไฟจากโคมไฟดวงเล็กๆที่มันเป็นแสงไฟโซลาร์เซลล์ประดับสวนหย่อมแค่นั้นเอง แต่ถึงแสงมันจะมีแค่นั้นแต่มันก็มากพอที่จะทำให้คุณคิมเห็นรายละเอียดในสวนหย่อม คุณคิมเขาเห็นว่าในสวนหย่อมของรั้วบ้านตัวเองมันมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ในสวนแต่ว่าไม่เห็นหน้านะคุณผู้ฟังเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมืดมาก ทุกอย่างในสวนมันดูดำไปหมดไม่รู้ว่าเงาที่เขาเห็นมันคือใครเขาเป็นใครเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ด้วยว่าคนคนนั้นเขาใส่ชุดอะไร ถ้าหากจะให้เดาจากลักษณะที่เห็นเงาคนในสวนมันน่าจะเป็นชายฉกรรจ์ตัวสูงน่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบร่างกายกำยำสูงใหญ่ดูน่ากลัว ซึ่งพอคุณคิมเห็นแบบนั้นครับเขาก็ตกใจใหญ่เลยรีบปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ล็อกประตูกลับมานอนคุมโปง แต่ด้วยความที่ตัวเองก็เป็นเจ้าของบ้านเนาะคุณผู้ฟังอยู่ๆจะให้มาหลับตาแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มันก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าหากคนในสวนเขาเป็นโจรล่ะ และถ้าโจรคนนั้นเขางัดเข้ามาในบ้านล่ะคุณคิมจะไม่เป็นอันตรายมากกว่านี้หรอ พอคุณคิมเขาคิดได้เขาก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วก็เปิดประตูห้องลงไปดู และในจังหวะที่คุณคิมกำลังก้าวเท้าลงบันไดมาจากชั้นสองอยู่ๆมันก็เหมือนกับว่ามันมีมือของใครบางคนที่เขาแอบอยู่ข้างบันไดลอดมือผ่านราวกันตกแล้วก็มาจับอยู่ที่ข้อเท้าคุณคิม ในตอนนั้นตัวเขาเองแหกปากร้องลั่นแทบจะกระโดดตกบันไดลงมาเลย พอเขากระโดดแล้วก็วิ่งลงมาจากบันไดจนถึงชั้นล่างของตัวบ้าน ด้วยความที่บ้านหลังนี้เขาก็มาอยู่ครั้งแรกเนาะคุณผู้ฟังมาอยู่วันแรกเลยเขาก็จำไม่ได้ว่าสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนบ้างเขาก็เลยต้องวิ่งท่ามกลางความมืดเนี่ยแหละพยายามควานหาแล้วก็คลำหาสวิตช์ไฟบ้านตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานพอคุณคิมเปิดสวิตช์ไฟจนบ้านชั้นล่างสว่างทั้งหมด ที่บ้านชั้นล่างมันก็ไม่มีคนอยู่หรอกครับคุณผู้ฟังไม่มีใครทั้งนั้นพอมองออกไปที่สวนหย่อมก็ไม่มีคนด้วย สิ่งผิดปกติอย่างเดียวที่คุณคิมเจอก็คือที่ข้อเท้าของเขามันมีรอยเขม่าวสีดำและรอยที่ว่านี้มันเหมือนเป็นรอยมือคนที่จับข้อเท้าคุณคิมครบห้านิ้วเลย มันเหมือนกับว่าความรู้สึกเมื่อกี้ตอนเขาเดินลงบันไดมาเขาไม่ได้คิดไปเองเพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่ข้อเท้ามันเหมือนกับว่ามันมีคนจับข้อเท้าเขาจริงๆแถมไอ้เขม่าดำๆที่ติดอยู่ที่ข้อเท้าของคุณคิมมันก็คือเขม่าแบบเดียวกันกับที่เขาเจอที่หน้าห้องแล้วก็เจอที่พื้นชั้นล่างของตัวบ้าน ซึ่งพอคุณคิมเห็นหลักฐานที่ข้อเท้าของตัวเองแบบนั้น ตัวเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ คิดได้อย่างเดียวก็คือเขาต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ พรุ่งนี้ค่อยหาวิธีแก้เอา แต่ประเด็นก็คือเขาจะผ่านคืนนี้ไปได้ยังไงคุณผู้ฟัง ในเมื่อคนเรามันจนตรอกเนาะ แล้วก็คิดไม่ออก ที่พึ่งเดียวของคุณคิมตามความเชื่อก็คือ คุณคิมเขาคิดว่าถ้าเขามีพระ ผีก็น่าจะกลัวพระ ตัวคุณคิมก็เลยเดินไปเอาพระที่ขนมาจากห้องเก่า ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป พระห้อยคอ เก๊บ้างแท้บ้างอะไรก็ไม่รู้ถ้าเป็นพระเขาเอามาหมดเลย คุณคิมเอามาวางไว้บนหัวนอนครับ แล้วก็คุมโปง พยายามข่มตาให้นอนหลับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คุณคิมก็อัดยานอนหลับไปอีกเม็ดหนึ่งด้วย เพื่อกดประสาทตัวเอง และตัวเขาก็หลับผ่านคืนนั้นไปได้จริงๆ หลังจากคืนที่เกิดเรื่องครับคุณผู้ฟัง ตัวคุณคิมเองก็ไปนอนบ้านคุณปลาหลายวันเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นบ้านตัวเองเนาะ ซื้อก็ซื้อมาแล้วจะไม่เอาก็ไม่ได้ เขาก็เลยหาทางแก้ก็คือนิมนต์พระมาทำบุญนั่นแหละครับ ขอฤกษ์ขอยามแล้วก็มาทำบุญบ้านซะเลย ให้พระท่านพรมน้ำมนต์แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการขึงสายสิญจน์รอบบ้านเนาะ รวมถึงตัวเขาเองก็อธิษฐาน ขออธิษฐานประมาณว่าถ้าเกิดว่าตรงนั้นมันมีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่จริงๆ ก็ขอให้หลีกออกไป แล้วก็อย่ามายุ่มย่ามกันอีกอะไรทำนองนั้น ในตอนที่ทำพิธีแล้วก็ทำบุญบ้านครับ พี่รปภหน้าหมู่บ้านเขาก็มาอำนวยความสะดวกให้เนาะ เพราะว่ามันมีเพื่อนมาร่วมงานหลายคน คุณคิมเองก็เห็นแล้วล่ะว่าพี่รปภเขามีสีหน้าแปลกๆ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยอยากจะมองหน้าคุณคิมมากนัก คุณคิมเห็นครับว่ามันผิดปกติ เขาก็เลยไปรบเร้ารปภว่าพี่รู้หรือเปล่าว่าบ้านหลังนี้มันมีปัญหาอะไร ทำไมคนเขามาซื้อแล้วเขาก็ไม่เอากัน แล้วก็เหลือบ้านหลังนี้หลังสุดท้ายด้วยที่ขายไม่ออก ในตอนแรกพี่รปภก็ไม่บอกหรอกนะครับ แต่หลังจากวันที่ทำบุญบ้าน พอเจอกันบ่อยเข้าบ่อยเข้า คุณคิมก็ซื้อของมาฝากพี่รปภเขา จนกระทั่งสนิทกัน พี่เขาก็เลยเล่าให้ฟัง พี่รปภเขาบอกว่าตอนที่บ้านหลังนี้สร้าง มันมีช่างไฟคนหนึ่งเขามาต่อไฟแล้วก็ทำไฟเนี่ยแหละ แล้วไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ช่างไฟคนนั้นเขาถูกไฟช็อตตาย คือมันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไฟช็อต เพราะว่าในบางจุดของร่างกายมันโดนไฟฟ้าช็อตจนไหม้แล้วก็ดำไปเลย แล้วกว่าจะมีคนมาเห็นเนี่ย ช่างคนนั้นเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว และตรงจุดนี้พี่รปภเขาบอกนะครับ ว่าส่วนหนึ่งที่คนเขาไม่เอาบ้านหลังนี้กัน หรือว่าซื้อแล้วก็ยกเลิก หรือทำไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ถ้าตามความเชื่อก็คือตรงจุดบ้านหลังนี้มันเป็นทางสามแพร่งคุณผู้ฟัง โบราณเขาบอกว่ามันเป็นทางผ่านของวิญญาณ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านหลังนี้มันเฮี้ยนกว่าปกติด้วยหรือเปล่า พี่รปภเขาบอกว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้ฟังหูไว้หู ซึ่งพอคุณคิมเองได้ยินเรื่องเล่าจากพี่รปภที่เขาเล่าให้ฟัง ใจหนึ่งเขาก็กลัวนะครับ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือเขาคิดว่าตัวเขาเองทำบุญบ้านไปแล้ว แล้วมันก็เหมือนกับว่าหลังจากที่เขาทำบุญบ้านไป เขาก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นอีกเลย ไม่เคยเจอคราบเขม่าดำๆ ไม่เคยได้ยินเสียงพูด ไม่เคยได้ยินเสียงแว่วในบ้านของตัวเองเหมือนตอนที่มาอยู่ในวันแรก หากพูดให้สบายใจก็คือคุณคิมเขาคิดว่าหลังจากที่เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้วิญญาณดวงนั้น วิญญาณเขาน่าจะไปผุดไปเกิด หรือไม่ก็ไปจากบ้านที่คุณคิมซื้ออยู่แล้วล่ะครับ ตัวเขาถึงไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้อีกเลย น่าสงสารนะคุณผู้ฟัง น่าสงสารทั้งคุณคิม แล้วก็สงสารทั้งวิญญาณด้วย คือบ้านหลังแรกครับ เป็นบ้านมือหนึ่ง บ้านป้ายแดงจากโครงการ ใครมันจะไปรู้ล่ะครับว่ามันคือบ้านแจ็คพอต ส่วนคนที่เสียก็น่าสงสารจริงๆ การที่โดนไฟดูดหรือว่าอะไรพวกนี้มันเหมือนกับว่ามันเฉียบพลันเนาะคุณผู้ฟัง บางทีคนที่โดนไฟดูดหรือว่าช่างที่โดนไฟดูดคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้มั้ง พอรู้ตัวอีกทีนึงตัวเองก็ขิดไปแล้วอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับว่าเขาตายโดยไม่รู้ตัว วิญญาณเขาก็เลยเฮี้ยนกว่าปกติ แล้วด้วยตำแหน่งบ้านมันเป็นทางสามแพร่งด้วยเนาะคุณผู้ฟัง มันก็เลยเหมือนกับว่ามันยิ่งเสริมความเฮี้ยนให้ดวงวิญญาณเข้าไปใหญ่ แต่การปรากฏตัวของวิญญาณในบ้านของคุณคิม ผมคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกนะ ผมคิดว่าเขาตั้งใจจะมาบอกหรือไม่ก็ตั้งใจมาขอความช่วยเหลือมากกว่า เพราะว่าหลังจากที่คุณคิมทำบุญบ้าน ทุกอย่างก็กลับกลายเป็นปกติหมดเลยครับคุณผู้ฟัง ไม่เคยเจอวิญญาณนั้นอีกเลย ไม่เคยได้ยินเสียง ไม่เคยเจอคราบเขม่า เหมือนกับว่าพอเขาได้โมทนาบุญแล้วเขาก็ไปที่ชอบที่ชอบ ไปตามทางของเขาที่เขาควรจะไปตั้งแต่แรก คลิปวิดีโอนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เป็นผู้สนับสนุนรายการของเราอย่างเป็นทางการนั่นก็คือร้านแหวนรุ่นราคาประหยัด P Corner Jewelry ครับคุณผู้ฟัง ร้านแหวนรุ่น P Corner Jewelry ครับ เป็นร้านรับผลิตแหวนรุ่นคุณภาพดี ฟรีบล็อกฟรีแบบการันตีด้วยประสบการณ์การทำงานมากกว่า สิบ ปี แล้วก็ผลงานการออกแบบแหวนรุ่นกว่า หนึ่งพัน สถาบันเลย และโปรโมชั่นจากรายการของ ร้อยแปด เรื่องหลอนครับคุณผู้ฟัง สั่งผลิตที่ ยี่สิบห้า วงขึ้นไป สามารถสลักชื่อฟรีได้ทุกวงเลย แล้วคุณผู้ฟังแหละครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณคิม ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเขามาปรากฏตัวเพราะว่าขอความช่วยเหลือหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ